สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทยกับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ วันนี้เป็นตอนที่สิบแล้วนะคะ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องการเขียนรายงานอ้างอิงนะคะ ตอนที่สิบเป็นตอนสุดท้าย แล้วก็เนื้อหาการเขียนรายการอ้างอิงเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาส่วนท้ายๆของการเขียนหนังสือแล้วนะคะ ในการเขียนรายการอ้างอิงเนี่ยเราจะเขียนอย่างไรนะคะ หรือทำไมต้องเขียนด้วยนะคะ การเขียนรายการอ้างอิงเนี่ยเกิดจากการที่ผู้เขียนเนี่ยได้อ่านหนังสืออ่านเอกสารงานวิจัยต่างๆนะคะ แล้วนำมาใช้เป็นประโยชน์ในการเขียนงานวิจัยหรือเขียนหนังสือของเราค่ะ การเขียนรายการอ้างอิงนะคะ หรือการ ทำที่มาหรืออ่านหนังสือเพื่อให้ได้การเขียนถึงรายการอ้างอิงเนี่ยมันจะมีประโยชน์สองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการอ่านหนังสือในส่วนต้นเนี่ยจะทำให้เราสามารถนำข้อมูลนั้นเนี่ย มาใช้เป็นส่วนในการเขียนบทนำนะคะ หรือที่มาและความสำคัญของหนังสือเล่มนั้น หรืองานวิจัยของเราได้นะคะ และเป็นส่วนที่จะใช้ในการนำไปอภิปรายผล ซึ่งเป็นบทสุดท้ายของการเขียนงานวิจัย หรือการเขียนหนังสือของเรานะคะ หากเราไม่ได้อ่านเอกสารหรือไม่ได้อ่านหนังสือแล้วเนี่ยก็จะทำให้เราไม่สามารถที่จะเขียนที่มา หรือบทนำของเราได้น่าสนใจ และไม่สามารถเขียนบทสรุปนะคะ หรือบทอภิปรายผลเนี่ยได้เชื่อมโยงกับงานวิจัยอื่นๆ และเห็นภาพรวมของงานวิจัยของเรา ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อวงการวิชาการได้นะคะ ประโยชน์ของการเขียน เอกสารอ้างอิงอีกส่วนหนึ่งก็คือแสดงให้เห็นว่าผู้เขียนหนังสือหรือผู้เขียนงานวิจัยนี้นะคะ ได้ค้นคว้าหาข้อมูลมาอย่าง มากมายนะคะ ทุ่มทุน ทุ่มทุนสร้างเขียนมาอย่างเต็ม อ่านงานมาอย่างเต็มที่ จนเป็นที่มาของงานวิจัยเล่มนี้นะคะ เป็นการแสดงให้เห็นว่าเราได้อ่านหนังสือมามากพอสมควรแล้ว จนกระทั่งเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดงานวิจัยของเราขึ้นค่ะ ในการเขียนรายการอ้างอิงนะคะ จะมีส่วน เขียนที่เราจะต้องเขียนอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือการเขียนรายการอ้างอิงในเนื้อหานะคะ และส่วนที่สองคือการเขียนรายการอ้างอิงท้ายเล่ม หรือที่เราคุ้นเคยกับคำว่าบรรณานุกรมค่ะ การเขียนรายการอ้างอิงในเนื้อหานะคะ ก็คือการที่เราจะต้องอ้างอิงแทรกไปในข้อความที่เราเขียนอธิบายในงานวิจัยหรือในงานหนังสือของเรานะคะ จะมีวิธีการเขียนอยู่นะคะ สองวิธีหลักๆนะคะ คือการเขียนระบบที่เป็นนามปี และการเขียนที่เป็นเชิงอรรถนะคะ การเขียนที่เป็นนามปีก็คือการใช้เครื่องหมายวงเล็บนะคะ วงเล็บไว้ด้านหลังของข้อมูลที่เราต้องการจะอ้างอิงนะคะ ส่วนการเขียนเชิงอรรถเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าจะเป็นการเขียนที่จะมีตัวเลขนะคะห้อยไว้ด้านบนข้อความที่เราต้องการจะอ้างอิง ส่วนเล่มหนังสือที่เราอ้างอิงนั้นเนี่ยจะอยู่ส่วนหน้าบรรทัดสุดท้ายของหน้าในในข้อความส่วนนั้นนะคะ การเขียนอ้างอิงในเนื้อหานะคะ ที่เป็นระบบนามปีเราจะใช้เครื่องหมายวงเล็บนะคะ เราจะเขียนวงเล็บเปิดตามด้วยชื่อของผู้เขียนหนังสือเล่มนั้นนะคะ ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ แล้วก็ใส่ปีพศ แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมาอีกครั้ง แล้วก็ใส่หมายเลขหน้านะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายวงเล็บปิดค่ะ ส่วนสำคัญนะคะที่เราจะต้องใส่ก็คือชื่อผู้เขียนนะคะหรือชื่อชื่อของคนเขียนหนังสือที่เราคัดลอกข้อความ หรือเราต้องการอ้างอิงข้อความนั้น แล้วก็ปีที่ตีพิมพ์นะคะ ปีที่ตีพิมพ์หนังสือเล่มนั้นนะคะ ส่วนหมายเลขหน้านั้นจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เนื่องจากว่าในการเขียนอ้างอิงในเนื้อหาบางครั้งเนี่ยผู้เขียนอาจจะใช้อ้างอิงในลักษณะของการที่สรุปใจความสำคัญ ซึ่งมีเนื้อหาหลายๆย่อหน้าเนี่ยแล้วก็นำมาอ้างอิงในเล่มหนังสือของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้ใส่เลขหน้าที่ชัดเจนไว้ แต่ถ้าเราใช้วิธีการคัดลอกข้อความจากหนังสือเล่มนั้นมานะคะคัดลอกข้อความจากหนังสือเล่มอื่นๆมา แบบคำต่อคำประโยคต่อประโยคเลยนะคะ เราควรจะต้องใส่หมายเลขหน้าในการอ้างอิงไว้ด้วยค่ะเช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นการอ้างอิงแบบเชิงอรรถนะคะ เราก็ย้ายข้อมูลที่เราต้องการจะอ้างอิงนั้นเนี่ยไปไว้ท้ายเล่มนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายใส่ตัวเลขนะคะกำกับไว้ว่าเป็นรายการอ้างอิงลำดับที่เท่าไหร่นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ การอ้างอิงแบบเชิงอรรถเนี่ยไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่นักนะคะ เนื่องจากผู้อ่านส่วนใหญ่นะหรือแม้แต่ผู้เขียนเองนะคะก็เห็นว่าเป็นระบบที่ไม่ค่อยสวยงามนักนะคะ ก็แนะนำว่าให้เราใช้ระบบนามปีนะคะ ผู้อ่านก็จะเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ในย่อหน้าที่เราเขียนไม่มีพื้นที่ส่วนท้ายให้เราจะต้องมาเขียน อ้างอิงกันนะคะ แต่ในส่วนของเชิงอรรถเนี่ยแม้ว่าเราจะไม่ใช้เป็นรายการอ้างอิงแล้วเนี่ยเชิงอรรถอาจจะใช้เป็นการขยายความก็ได้นะคะ บางครั้งเนี่ยถ้าเรามีข้อมูลบางส่วนที่อยากจะให้ผู้อ่านได้รับรู้นะคะ ได้รับทราบ เราอาจจะใช้เป็นการ ใช้เชิงอรรถขยายความได้เหมือนกัน แต่มันจะไม่เรียกว่าเป็นการอ้างอิงนะคะ เราจะเรียกว่าเป็นเชิงอรรถขยายความเพื่ออธิบายใจความสำคัญบางส่วนให้ผู้อ่านเข้าใจมากขึ้นค่ะ การเขียนรายการอ้างอิงส่วนที่สองก็คือการเขียนรายการอ้างอิงท้ายเนื้อหาหรือท้ายบทความนะคะถ้าเป็นลักษณะของการเขียนบทความวิชาการก็จะอยู่ท้ายบทความแต่ถ้าเป็นหนังสือเนี่ยก็จะเป็นหัวข้อที่อยู่หลังสุดของหนังสือของเรานะคะท้ายสุดนะคะเราจะใช้คำว่าบรรณานุกรมหรือเอกสารอ้างอิงก็ได้นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรามักจะใช้คำว่าบรรณานุกรมนะคะหากจะใช้คำว่าเอกสารอ้างอิงนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่า ข้อมูลที่เราต้องการจะอ้างถึงเนี่ยมีจำนวนไม่มากนักนะคะอาจจะไม่เกินสิบรายการเราจะใช้ว่าเอกสารอ้างอิงนะคะแต่ถ้ามีจำนวนมากมากกว่าสิบรายการควรจะใช้คำว่าบรรณานุกรมนะคะวิธีการเขียนบรรณานุกรมก็คือการที่เราจะต้องบอกว่า หนังสือของเราหรืองานวิจัยของเราเนี่ยได้อ้างอิงข้อมูลหรือใช้แหล่งข้อมูลใดบ้าง ในการศึกษาค้นคว้าจนกระทั่งมาเป็นหนังสือของเรานะคะเราก็จะสามารถเขียน บอกไปได้ในส่วนนี้นะคะซึ่งจะมีระบบการเขียนก็คือจะต้องเขียนชื่อผู้แต่งนะคะแล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายจุดนะคะภายในวงเล็บจะวงเล็บปีพุทธศักราชนะคะหรือปีคริสตศักราชนะคะเฉพาะตัวเลขนะคะอยู่ที่ว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ย ตีพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยนะคะดูว่าผู้เขียนเนี่ย ที่เป็นต้นฉบับของหนังสือเล่มนั้นเนี่ยใช้เขียนระบุปีที่เผยแพร่เนี่ยเป็นปีพุทธศักราชหรือปีคริสตศักราชนะคะหลังจากนั้นตามด้วยเครื่องหมายจุดและใส่ชื่อหนังสือสถานที่พิมพ์นะคะแล้วก็สำนักพิมพ์นะคะให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าหากหนังสือเล่มใดนะคะเราไม่สามารถหาชื่อผู้ผู้เขียนได้นะคะอาจจะเป็นหนังสือโบราณที่ไม่ปรากฏชื่อผู้เขียนนะคะหรือเป็นหนังสือประเภทกฎหมายประมวลกฎหมายต่างๆซึ่งอาจจะไม่ได้ระบุว่าใครเป็นคนเขียนเนื่องจากว่าเป็นกฎหมายที่ ตราไว้ใช้ทั้งทั้งประเทศนะคะเราสามารถละชื่อของผู้ เขียนหนังสือได้แล้วก็ใช้ชื่อหนังสือเนี่ยขึ้นต้นได้เช่นกันค่ะ ในการเรียงลำดับของบรรณานุกรมนะคะก็เรียงลำดับตามพจนานุกรมก็คือเรียงลำดับ ชื่อผู้แต่งนะคะตั้งแต่กอไก่จนถึงฮอนกฮูกนะคะแล้วก็ให้เรียงลำดับ ข้อมูลที่เป็นภาษาไทยไว้ก่อนแล้วก็ภาษาอังกฤษไว้ในส่วนท้ายนะคะก็ในส่วนภาษาอังกฤษก็ใช้ลำดับ A ถึง Z ค่ะข้อระมัดระวังที่สำคัญในการเขียนรายการอ้างอิงในตอนท้ายนะคะหรือบรรณานุกรมก็คือว่าถ้าเรา เขียนรายการอ้างอิงในเนื้อหาเล่มใดนะคะที่อยู่ในเนื้อหาของเราเนี่ยเราจะต้องนำรายการอ้างอิงนั้นเนี่ยมาไว้ในบรรณานุกรมทั้งหมดนะคะไม่ใช่ว่า เขียนแยกกันนะคะข้อมูลที่ปรากฏเป็นรายการอ้างอิงในเนื้อหาทุกเล่มจะต้องปรากฏในรายการอ้างอิงท้ายเล่มเสมอนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับผู้อ่านจะได้ค้นคว้าหาข้อมูลศึก เป็นการอ้างอิงต่อไปนะคะว่า ผู้ผู้วิจัยหรือผู้เขียนเนี่ยได้ศึกษามาจากเล่มไหนและถ้าหากเขาอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเขาสามารถพบได้ที่ไหนนะคะอีกประการหนึ่งนะคะถ้าเป็นงานวิจัยหรืองานศึกษาข้อมูลที่เป็นทางด้านประวัติศาสตร์นะคะเราจะพบว่าเอกสารทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยจะมีเอกสารที่เรียกว่าเอกสารที่ไม่ได้รับการตีพิมพ์เผยแพร่อาจจะเป็นบันทึกลายมือของ ข้าราชการในสมัยโบราณแล้วก็ไม่ได้ตีพิมพ์เผยแพร่เป็นหนังสือนะคะจะเป็นบันทึกทางราชการเนี่ยก็จะต้องจัดลำดับนะคะหนังสือที่เป็น หรือเอกสารที่เป็นข้อมูลทางเอกสารทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยแยกไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะดังนั้นในท้ายเล่มบรรณานุกรมเนี่ยนอกจากจะเรียงลำดับเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษแล้วเนี่ยเราสามารถแยกหมวดหมู่ของเอกสารได้เป็นเอกสารที่ไม่ตีพิมพ์เผยแพร่และก็เอกสารที่เป็นหนังสือนะคะอยู่ที่ว่า งานวิจัยของเราหรือหนังสือของเราเนี่ยเป็นงานหนังสือในสาขาวิชาใดนะคะบางครั้งถ้าเป็นทางด้านวิจัยทางด้านมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์เนี่ยเอกสารที่ตีพิมพ์ เป็นเอกสารเขาเรียกเอกสารปฐมภูมินะคะคือเอกสารที่ไม่ได้ตีพิมพ์เผยแพร่เนี่ยค่อนข้างจะมีความสำคัญเราก็จะจัดไว้ในอีกกลุ่มหนึ่งของบรรณานุกรมก็โดยมากจะนำเป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะและต่อด้วยหนังสือกลุ่มบรรณานุกรมของหนังสือและก็ต่อด้วย เอกสารที่เป็นภาษาอังกฤษแต่ถ้าเป็นงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะเอกสารที่เป็นเอกสารต้นฉบับที่ไม่ได้ตีพิมพ์อาจจะไม่ได้สำคัญมากนักหรืออาจจะไม่ได้ใช้มากนักอ้างอิงอาจจะเพียงแค่หนึ่งเล่มสองเล่มเราสามารถแทรกไปไว้ในเอกสารที่เป็นภาษาไทยได้เลยค่ะ เอกสารบางฉบับนะคะหรือหนังสือบางเล่มเนี่ยอาจจะตีพิมพ์เผยแพร่แล้วนะคะแล้วก็ ไม่สามารถหาปีที่พิมพ์ได้หรือหาสถานที่พิมพ์ได้นะคะเราสามารถที่จะ ใช้อักษรย่อในการเขียนได้นะคะคือมปทและก็มปปนะคะคือไม่ปรากฏที่พิมพ์และไม่ปรากฏปีที่พิมพ์นะคะจะเราสามารถใส่ไว้ส่วนนั้นได้นะคะผู้เขียนหนังสือจะได้ไม่ต้องกังวลว่าฉันไม่สามารถหารายการอ้างอิงให้ถูกต้องครบถ้วนได้นะคะจะมีวิธีการที่เราจะระบุให้ได้ว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยไม่สามารถหาปีที่พิมพ์และสถานที่พิมพ์ได้ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับสิบตอนของรายการเกร็ดความรู้การใช้ภาษาไทย กับสำนักพิมพ์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่หวังว่าเนื้อหาทั้งหมดทั้งสิบตอนของเรานะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับนักเขียนนักวิชาการต่างๆที่ต้องการจะ ปรับงานวิจัยของเรานะคะให้เป็นหนังสือเพื่อ ตีพิมพ์เผยแพร่ให้อย่างกว้างขวางมากขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ขอสวัสดีค่ะ